ครับ
ครับสะพานเหล็กตรงนั้นเป็นบริษัทแล้วคือเขาก็เข้ามาใช่ไหมครับแล้วปุ๊บทีนี้คือพอเขาเข้ามาแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามาถามหาเหมือนกับว่าคือเรียกชื่อคือเหมือนกับว่าคุณแม่ประมาณว่าคุณแม่ แบบเรียกผมมาจากชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมช่วยชมรมอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยก็เนี่ยคุณแม่มี เหมือนกับมี ทำบุญบัตรกินอะไร ตำรวจ2ใบคือใบละ 2,000 บาท ปุ๊บทีนี้คือคุณแม่ผมก็เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วผมก็เลยนึกว่ามีทำจริง
อืม อืม อืม
ปุ๊บทีนี้คือผมก็เลยเหมือนกับว่าชำระเงินแล้วเขาก็มีเอกสารมาให้เซ็นเหมือนกับโอเคเนี่ยนะนี่นะใบเสร็จใบอะไรทุกอย่างก็รับแต่ปุ๊บทีนี้คือพอจบปุ๊บผมก็เลยมันถามคุณแม่ คุณแม่บอกไม่มี
อ๋อ
คุณแม่บอกคือบอกว่ามีปุ๊บทีนี้คือผมก็เลยโทรไปที่191
ครับ
ปุ๊บทีนี้คือ191เขาก็บอกให้ผมมันกับว่า เหมือนกับที่ร้านมีกล้องวงจรปิด ใช่ไหมครับทุกมุมทีเนี้ยคือเราก็เหมือนกับซูมกล้องวงจรปิดดูก็มีรถมาจอดแล้วก็เขาก็ลงมาตรง รถจอดกลางถนนแล้วก็เดินตรงเข้ามาในร้านเลย ปุ๊บทีนี้คือพอเขาเดินตรงเข้ามาในร้านแล้วเขาก็ตามที่เล่าที่เราก็เลยเหมือนซูมพวกทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็ จดเหมือนจำทะเบียนรถไว้แล้วเผอิญเลิกงานนี่เรื่องนี้นี่คือเรื่องเพิ่งเกิดไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับปุ๊บทีนี้คือเลิกงานทีนี้คือทางคนงานของบริษัทอ่ะขับรถไปเติมน้ำมันพอดีแล้วก็ไปเจอรถคันนี้จอดอยู่ในปั๊มกำลังเติมน้ำมันอยู่
อืม
ก็เลยโทรเรียกตำรวจมาจับ
แล้วคือร้านพี่นี่ประกอบธุรกิจอะไรครับพี่
เป็นเหมือนกับว่าตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
ครับ
แล้วเขาได้บอกไหมมาตรวจสอบอะไรยังไงเป็นไหมพี่ หรือว่ามาขอทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ คือใช่คือมาแอบคือเหมือนกับว่ามาทำเป็นว่ารู้จักกับพ่อแม่เราอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือนกับว่าคือพ่อแม่เราคือมีทำบุญแล้วก็มาเก็บเงินกับเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้น
เก็บมานานยังครับ
คือเก็บมานานแล้วคือยังไงนะครับ
เขาเก็บพี่มานานยังที่บ้าน
ไม่คือเพิ่งมาเก็บเลยครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย อืมแล้วเราชำระไปยัง
ครั้งแรกเลยแต่ ชำระไปเพราะว่าคือเรานึกว่าเพราะเรานึกว่าคือเป็นของแม่เราคือที่มาทำบุญจริงๆ
นี่ใบเสร็จ อืมเขามีการข่มขู่อะไรไหม
อย่างเงี้ยครับ อ๋อไม่มีครับไม่มีการข่มขู่กันเลย
อ๋อ อันนี้
แต่ว่าก็กลัวว่าหลังจากนี้จะถูกข่มขู่หรือเปล่าตรงนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อืม โอเคครับ
เพราะว่าเขาเหมือนกับพูดว่ารู้จักผู้กงผู้การอะไรเงี้ยครับ
แล้ว
ผมก็เลยไม่รู้ว่าผู้การไหน
ไอ้ลักษณะแบบนี้มาแถวร้านพี่บ่อยไหมครับ ที่มาเป็นใบพวกเนี้ยครับ
ไม่ ไม่บ่อยคือผมเพิ่งเคยเจอเคสแรก
อ๋อ
อืม
ครับแต่ว่าปุ๊บทีนี้คือพอผม search ในอินเทอร์เน็ตมีคนถูกโดนเคสอย่างเงี้ยรูปอย่างนี้เลยเต็มไปหมดเลยครับ
อ่ะแล้ววันนี้เขามากี่คนครับ
อืม
ทีมเขามากี่คนเลย
ตอนแรกที่เข้ามาในร้านอ่ะคือแค่คนเดียว ครับคือเข้ามาคนเดียวแต่ว่าคือเขาแต่พอไปเช็คดูคือเขาเหมือนขับรถมาก็คงมากันสองคน
อืม
คือมากับคงไม่รู้เป็นแฟนเขาหรือเปล่าคือเป็นผู้หญิงครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้เรารู้สึกกลัวอะไรบ้างไหมพี่
ก็รู้สึกว่ากลัวว่าเพราะว่าเราประกอบ
ชมรม
คือกิจการเนี่ยใช่ไหมคือเราก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเพราะเราต้องทำงานเนี่ยครับเราก็กลัวว่า เพราะเขามีพูดถึงตำรวจผู้การว่าเขารู้จัก
ผู้การอะไรอะพี่
ผู้การ อยาก ผมจำชื่อไม่ได้แต่
อืม